ไปพูดดีๆดิ
นะครับผมพูดดีๆกับพี่คนนี้แล้วกัน
ฮะ
โอ้โหไอ้หน้าหม้อเอ้ย
พี่จะต้องทำไงกับมันได้วะแบบให้มันกลับมาเป็นคนดี
เครียดเลยวะ เออพี่ต้องทำยังไง
คนดีเลยครับไม่ต้องทำอะไรครับไปเลิกกับไอ้ทีมซะ
โอ้
ฮะ
เฮ้ย
โอ้
มึงพูดอะไรมึงพูดใหม่ดิ
เกินไปมั้ยเกินไปบ้างเกินไปบ้าง
มึงพูดใหม่ดิมึงพูดอะไรเมื่อกี้ฮะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องumim Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม Free Fire ค่ะทุกคน คืออิ๋มอะไปเห็นคลิปของพี่ทีม มีน้องคนหนึ่งอะชื่อว่าน้องสไปซ์ใช่ไหมคะ ที่เคยรู้จักกันเพราะว่าน้องเขาเคยอยู่ clan MNJ clan พี่เนมนั่นเอง แต่ก่อนนะคะน้องเขาอะเคยมาบ้านพี่ทีมค่ะทุกคน แล้วนิสัยน้องอะน่ารักมากแบบเงียบเงียบแบบคือเป็นเด็กมีสัมมาคารวะนะคะ แต่ว่าอิ๋มอะไปเห็นน้องในคลิปพี่ทีม แล้วก็พี่ทีมก็เล่าให้ฟังด้วยนะคะ ว่าเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ก็คือน้องเขาอะเริ่มปีนเกลียวแล้วก็พูดไม่เพราะอะแล้ววันนี้นะคะอิ๋มก็เลยจะมาพูดกับน้องมันหน่อยเอาง่ายๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องมันจะเป็นยังไงน้องมันจะฟังอิ๋มไหมเพราะว่าแต่ก่อนน้องมันแบบพี่อิ๋มครับอย่างนั้นนี้ คือเป็นเด็กมีสัมมาคารวะมากๆเลยนะทุกคนจู่ๆมาเปลี่ยนไปแบบนี้ก็อยากรู้เหตุผลเหมือนกันนะว่าเป็นเพราะอะไรนะคะก็วันนี้เดี๋ยวอิ๋มจะให้น้องฟุกกับน้องกรณ์มาเล่นด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะเชิญน้องไปมาเล่นด้วยอีกคนนึงนะคะอ่ะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดติดตามช่องumim Channel ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 3,000 ไลค์ด้วยนะคะ ทุกคนไปอ่ะฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
วันนี้ที่พี่เรียกมาก็อย่างที่พี่บอกอะมาคุยเรื่องไปกันหน่อย
อะไรพี่ โอ้โหพี่ผมว่าไม่น่าจะช่วยนะ
มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำไมน้องมันเปลี่ยนไปได้เยอะขนาดเนี้ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
พี่เห็นนะคลิปฟุกอะน้องมันแบบไปจีบพลอยแบบพูดแบบปีนเกลียวฟุกเมืองกูแบบ <laughs> ใช่
ใช่พี่
มันเกิดอะไรขึ้นอะ
ผมนี่เหวอเลย
แต่ก่อนนิสัยมันน่ารักมากเลยนะเว้ยไปอะ
ใช่ใช่เมื่อก่อนนี้คือครับทุกวันอะ
เออ
ทุกครั้งอะ
อ่ะเดี๋ยวน้องมัน on อยู่ปะเห็นมัน on ตลอดเลยอะฮัลโหลไป
ครับ
เกิดอะไรขึ้นพี่รู้เรื่องหมดแล้วนะ
ฮะ
พี่รู้เรื่องหมดแล้วนะ
อะไรคะ อ๋อกับไอ้แกพูดกันนะ
ฮะ
แก่บ้านป้ามึงอะไอ
แม่มึงไง
โอ้โห
คือแบบปีนหมดอะพี่ปีนเกลียวยันผมอะยันพี่เนมอะ
ก้อนหยุดก่อนก้อนก้อนหยุดก่อน
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเอ้ยเดี๋ยวไปพูดดีๆดิ
เฮ้ยไปมันเกินไป
นะครับผมพูดดีๆกับพี่คนนี้แล้วกัน
ฮะ
โอ้โหไอ้หน้าหม้อเอ้ย
หน้าหม้อหน้ามึงไงบัตรลบ
แหมวันก่อนเนี่ยยังมาเรียกพี่พลอยพี่พลอยเดี๋ยวนี้มาเรียกอิ๋มโหยหน้าหม้อ
เฮ้ย
หม้อไม่เลยอ่ะ
อ้าวไอ้ใจเย็นเหอะขอร้อง
โอ้โห เฮ้ยพูดดีๆพูดดีๆเว้ย
คนละรุ่นละ
โอเคครับ บอกไอ้ฟุกดุน
ถ้าเป็นรุ่นเดียวกัน
ใครเริ่มก่อน
ไอ้เหี้ยกร
นะผมเตะมันไป
พูดไม่ดีเนี่ยฮะ
เสียงดังว่ะไอ้กร
นี่แล้ว ดูปากมันดิพี่
เออ
น่าจะไปแหละ ไม่งั้นพี่เนมไม่เตะไปออกแคนหรอก
สมแล้วไม่มีแคนอยู่อ่ะสมแล้ว
เฮ้ยคุยอย่างนี้ได้ไงวะ
ไม่ใช่สมแล้วพี่สมเพศ
เห็นหน้ามึงไง
ที่พี่ให้มาเล่นเกมด้วยวันนี้คือพี่อยากรู้เว้ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมไปถึงเป็นแบบนี้ มันแต่ก่อนไปนิสัยดีมากเลยนะ
อะไรอ่ะ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
มันเปลี่ยนไปเยอะไงพี่แบบปีนเกลียวอะ
โอ้เปลี่ยนไปอะไรคะกูอยู่ปกติของผมครับ
ปีนไม่รู้รุ่นนะพี่แบบผมนี่อยากจะเอาเท้าไปแบบทาบหน้าเลย
พี่ดูคลิปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นคลิปฟุกหรือคลิปพี่ทีมคลิปพี่เนมอะแบบเฮ้ยมันเกินไปว่ะไป
หน้าปากซอย เกินไปไม่เกินใจหรอกพี่ฟู
พี่ผมบอกแล้วว่าอย่าไปเอามันมาไม่รู้เรื่องหรอกพี่
ตั้งแต่ไปมาบ้านพี่ทีมใช่ปะแล้วก็กลับไปอะพี่ก็ไม่ค่อยได้คุยกับไปเว้ยแต่พอมารู้เรื่องอีกทีหนึ่งคือแบบมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแล้วอะ
อ๋อ
นั่นเหมือนเมื่อก่อนพี่เมื่อก่อนแบบนิสัยดีจัดแต่เดี๋ยวนี้แบบ
ใช่พี่
พี่จัดยังไงวะ
สมเพศอ่ะ
สมเพศหน้ามึงอ่ะ
คุยกันดูรุ่นกันด้วยอายุเท่าไหร่เองไปอ่ะ
แล้วไปจีบพลอยนี่แบบจีบจริงๆเลยปะเนี่ยมันไปเกิดอะไรขึ้นอะ
ใช่พี่โอ้โหคอมเมนต์ทุกโพสต์คอมเมนต์ทุกวันน่ะจริงบอกเออรักพี่พลอยรักพี่พลอย
ดูโพสเลยครับทุกโพสทุกวันเลยครับอย่าเพ้อครับ
โอ้โหมีหลักฐานครับผมแคปไว้หมดแล้ว
เออผมก็เห็นพี่ฟุกผมก็เห็น
อ่า
เออแล้วล่าสุดพี่อิ่มเห็นน้องมันแท็กผมไหมแม่งแท็กมาบอกเออพี่พลอยของผม
ไอ้กรณ์
แล้วพี่เห็นแบบตอนที่ไปคุย เล่นเล่นเกมกับพี่ทีมอะแบบทำไม เองหยาบได้ขนาดนี้วะ
ผมไม่ได้หยาบ
ด่าพี่ทีมยับเลย
เอ้ยพี่ทีม อายุตั้งเท่าไหร่แล้วไปถึงอายุเท่าไหร่เองอะคือมันเกินไปเอาจริง
ผมก็ไม่รู้อ่ะ
มีคนพี่มีคนอยู่บ้านนี้บ้านผมบ้านผม
ยิงสิยิงสิยิงสิมีมือไหม
แอบไปติดยาเปล่าวะถามจริง
อย่า
เออ
อย่ามากมึงอะไอ้สัส
ๆยิงมันเลยยิงมันเลย มันตายหรือยัง
ยังอยู่ข้างบนระเบียง
อ๋อ
ไอ้กอนมาตายที่สุสานดีก่อนตายบ้านเกิดมึงอ่ะ
โอ้โหไอ้ไปปากแซ่บจังวะ
อืม
เอา
แล้วพี่กำลังมาช่วยพี่
ไปแล้วไปพี่อยู่ตายเพื่อพี่กรณ์มึงยิงส
เอ้ยเจ็บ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 หนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
ิ ยิงให้มันตายยิงให้มันตาย
ตรงไหนพี่ตรงไหนตรงไหน
บนบ้าน L บนบ้าน L
บ้านแอลหรือบ้านโรงพยาบาล
เออนั่นแหละบ้านนั้นอ่ะเฮ้ยโอ้โห
โอ้โห ซอง
นั่น
ก้อน
หาย
ถนนไอ้ไปไอ้ไปไอ้ไป ไป
โอ้ย
กำลังไปพี่
ยิงอะไรอ่ะไปโอ้ไป
มาดิ พี่กรณ์ดิเอ๊ะ
เอ อ
บัสศพ
เอ้ยอย่าไปช่วยไปเลยแม่ง
เอ้ยไม่ต้องช่วยอะไรอ่ะมึงอย่าซ้ำอ่ะมึงไอ้บัสซบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ้ใจเย็นใจเย็น
บ้าปะเนี่ยไอ้
เอ้ย
ไม่น่าชุบมันขึ้นมาพี่
จริงจริง
ปีนเกลียวเกิน
ไม่ได้มาครับไม่ได้มาครับ
พี่เดี๋ยวผมไปชุบพี่
พี่ไอ้กรณ์ไม่ต้องหรือไปเองอย่าตะเล่กูขอร้อง้
โอ แหม
ไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยว
พอเป็นสาวนะรีบไปเลยนะ
ไอ้ฟุก กูขอไอ้ฟุกกูขอคุณปาก
อายมึงโอ้ทำอย่างพี่อิ่มเขาจะชอบมึงอ่ะทำตัวแบบเนี้ย
น่าสมเพช
สภาพ สมเพศแม่มึงไอ้บัสซบ
โอ้เหนื่อยใจ
มึงจะต้อพี่อิ่มก็บอกมาไอ้ไปเออ
โต๊ะพลอยแล้วยังจะมาโต๊ะพี่เหรอ
เมื่อกี้มันบอกมันเอาจริงพี่มันบอกมันจะต้อพี่
ไอ้ต๊อ ไม่ได้พูดเลยให้มันยิงอะไรยิงเรียกตีนหาป้ามึงเหรอ
เรียกให้มายิงกระบาลมึงอ่ะไอ้ อายุแค่นี้อยู่อายุ19
ปากแกแซ่บดิ
ยิงมันสิไอ้ก้อนไอ้ก้อนกูขอสักตีนได้ไหมที่ปากเนี่ย
โอ้โห
อ๋อ
ก็มาดิ
พี่อยู่กินข้าวยังพี่
ศพพี่อยู่ไหนอ่ะฮะ
เฮ้ยพี่ไม่มีว่ะ
อ๋อ พี่กินแล้ว
เนี่ย
เฮ้ยนี่ไง
ครับเฮ้ย
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ล้ม
สวยพี่สวย
มะม่วงเพื่อนรัก
เป็นหลักบ้านป้าแกฮะขนม
พี่พลอยทำอะไรอ่ะ
ไม่ต้องยุ่ง
ไม่ได้ยุ่งถามไหมเป็นห่วงเฉยๆเป็นห่วงพี่
ไม่ได้ยุ่งถามไหม
ไม่ต้องเป็นห่วงครับเมื่อกี้เพิ่งป้อนข้าวไป
ไอ้กูเป็นห่วงเฉยๆครับกูเป็นห่วงเฉยๆกูเป็นห่วงเฉยๆก็ป้อนไปสิแค่ถามว่าทำอะไรอยู่ทำอะไรยังไงอ่ะ
เมื่อกี้ เพิ่งป้อนข้าวไปอะทำไมอะ
ไม่กูไม่ได้ถามว่าป้อนข้าวหรือยังครับไอ้เหี้ยเขามีมือมีตีนครับไอ้บัตรซบเนี่ย
เมื่อกี้เพิ่งแปรงฟันให้ด้วยอะ
โอ้โห อึ้งตัวพูดไม่ออกเลยวะ
ทำไมต้องปากแสบวะมึง
เฮ้ยยิงอะไรอ่ะใครยิงอ่ะ โอ้ยเชี่ยนี่เป็นเชี่ยอะไรข้างหน้าวะ
โอ้ยไปทำตัวดี
เออ
โอเคครับทำตัวดีๆก็ได้ครับแต่ไม่ได้ทำตัวดีกับพี่นะ
มันไม่ได้เท่หรอกวะบอกเลย
พี่ขอยาหน่อย
ใครบอกว่าเท่อะ
ๆอ่าได้เลยพี่ได้เลย
ผมให้ไอ้พวกแกเสลอ
เอ้า
อ๋อ
ฮะ
ดูดิดูดิดูดิ
เอาพี่เอายาพี่
เออไอ้เชี่ยมึงเอายากูไหมครับมึงส่งเพศไม่ได้มึงเป็นขอทานหรือยังไงไอ้บัตรซบ
เมื่อกี้ก็ถามพี่อิ่มกินข้าวหรือยังมึงคิดอะไรกับพี่อิ่มปะเนี่ย
จะถามก็กูเป็นห่วงไหม
พี่ทีมไอ้ไปมันจีบพี่อุ๋มอิ่ม
จะถามเขาไม่ได้เลยไง ก็ฟ้องแต่เขามึงบ้าหรือเปล่านะมันทำอะไรไม่ได้หรอกบอกเลย
ไอ้ไปมันจีบพี่อุ๋มอิ่มพี่ทีมโอ้แม่งสมเพชว่ะ
โห มันทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้ทีมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพูดดีๆ
โอ้โห
เฮ้ยมึงเกินไปเปล่ามึงเกินไปเปล่ามึงเกินไปเปล่า
เว้ย
เอ
ไปเหี้ยแฟน
อ พูดให้เกียรติ
เอ้า
กูครับ
แฟนเขาด้วย
งั้นเอาเป็นไอ้กอนแล้วกัน
อะไรอะไรอะไร
ไอ้พูดเฉยไหม
ไอ้ไปเนี่ยหน้าหม้อจริงพี่ได้ข่าวจะไปจีบน้องสาวไอ้กรณ์ด้วย
ไอ้ผมพูดยัง
โอ้โห
จริงพี่
กูพูดหรือยังไอ้บัตรซบกูพูดหรือยังไอ้มะม่วงไอ้นรก
ถามไอ้กรณ์เลย
พูดละมึงพูดละมึงพูดละ
เฮ้ยพูดดีๆพูดดี
อ๋อโอเคครับพูดตอนไหนอ่ะบอกมามีหลักฐานปะ
ไอ้กรณ์มีหลักฐานไอ้ออยมันอัดคลิปไว้
มีอัดคลิปไว้
ไหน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 ส่งมาในเมสเซจด้วย
ตอนที่ไปนึ่งๆกับมึงอ่ะทำไมต้องส่งอ่ะ
นิ่งๆก็บึงหน้ามึงอ่ะ
พี่จะต้องทำไงกับมันได้วะแบบให้มันกลับมาเป็นคนดี
ๆเครียดเลยวะ เออพี่ต้องทำยังไง
คนดีเลยครับไม่ต้องทำอะไรครับไปเลิกกับไอ้ทีมซะ
โอ้
ฮะ
เฮ้ย
โอ้
มึงพูดอะไรมึงพูดใหม่ดิ
เกินไปมั้งเกินไปบ้างเกินไปบ้าง
มึงพูดใหม่ดิมึงพูดอะไรเมื่อกี้ฮะกูว่าจะพูดดีๆกับมึงแล้วนะ
พี่เอามันมาเล่นด้วยทำไมเนี่ยพี่ผมบอกแล้วไม่มีประโยชน์หรอกคุยกับแม่งอ่ะ
เสียงคีย์บอร์ดมึงดังจังวะ ไอ้เขาไม่มีประโยชน์เลยครับน้อง
นี่มึงดูดิพี่หยิมยิงไปแล้วมึงยังไม่ยิงทั้งตัวเลยกูสมเพชมึงว่ะ
เออ
เครียดยังไง
โอ้ยมึงคุยดีๆดิ
เอาทำไมอ่ะก็ไม่ได้คุยดีกับพวกมึงไงก็คุยกับพี่หญิงไงแล้วทำไมต้องเมินด้วยอ่ะ
หมื่นอะไรอะเป็นน้าอ่อน
ยาอ่อนหน้ามึงเอา
โอ้โหยมันจะเจ็บแล้ว
ความเด้อพี่หญิง
เจ็บมากพี่เจ็บมากไอตัว mark อะไอตัวที่ผม mark อะเอ้ย
พี่ขอยาหน่อยดิ
ผมมีกล้องเดียวพี่ตอนเนี้ย
ล้มล้มล้ม
พี่เพื่อนวิ่งไปชุบเพื่อนวิ่งไปชุบเอ้ยต้นไม้ต้นไม้
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ขอปัญญาแป๊บนึง
ลวงสองพี่หมดตี้หมดตี้หมดตี้พี่หมดตี้หมดตี้ลวงพี่
โอ้ยบ้านพี่มีตัวนึง
โอเค
ตรงไหนพี่ตรงไหน
เนี่ยไอเนี่ยตรงพี่เนี่ย
เจ็บเจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ตรงพี่อุ้ยบ้าน
ตรงนี้
L
กับพี่ตัวหนึ่ง
เฮ้ยเหลือไม่กี่ตัวเอง
เดี๋ยวผมชุบพี่เดี๋ยวผมชุบ
กับพี่ตัวหนึ่ง
มึงไปเลยเนี่ยชุบมาก็ไม่มี
ไปไหนเหรอวะ
โอเคพี่โอเคครับ
ประโยชน์หรอก
ไปแม่งไร้ประโยชน์ที่หายเลย
เฮ้ยนี่พี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
มันได้ประโยชน์ด้วยมึงไงเนี่ย
สวยพี่ผมชุบพี่ฟุกก่อนชุบแล้วพี่ชุบแล้ว
ชุบมาทำไมวะไอ้เหี้ยชุบมาก็ไม่ได้ช่วยหาอะไรเลย
ทำไมไม่มียาเลยวะ
ไอ้ปากดีพี่ไป
เออ
มึงอ่ะทำไมอ่ะปากดีทำไมไม่น่ากว่า
เหมือนมันตึงมากอ่ะเหมือนมันตึงมากอ่ะ
ไอ้ฟุ๊กไปชุบผมหน่อยพี่ฟุ๊กสุดหล่อ
กูไม่ชุบมึงหรอก
เอาเฮ้ย
เฮ้ยล่วง
มึงยิงเพื่ออะไรอ่ะไอ้เหี้ยกูจะตายเนี่ยโอ้
อยู่ไหน
พี่ฟุกมีเหรียญชุบกันปะ
เดี๋ยวกูตาย ทำตัวมีประโยชน์ก็ดี ตาย
เดี๋ยวอยู่ เฮ้ย
เฮ้ย
สองตัวสี่ตัว
หลังหินหลังหินหลังหิน
สั่งอะไรนะ
หลังหินไรเอล
โอ้โหพี่ไม่มียาวะ
โง่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โง่ไปหนึ่งแล้วกูตายวงนี่
เฮ้ยตีสองตีสองตีสองตี
ขวามือมีนะพี่ขวามือทางเคลื่อน
ข้างหน้ามึงสองตัวไปโอ้ตีหนึ่งตีหนึ่ง ขวาไปขวา
โอ้พี่ไม่
เออ
โอ้
มียา
ส่งไปไปพี่มีเยอะ
เดี๋ยวส่งไปไปเลย
เอามือมาแหละ
เล่นเหมือนตึงไงไปแม่งสองคิวเอง
เปิดตึงหน้ามึงไง กูจะบอกให้ไปเลิกกับไอเชียทีมซะนะไอ้สัส
ฮะมึงบอกใครมึงบอกใครมึงบอกใครมึงพูดใหม่ดิ
ไม่ได้พูดอะไรครับไอ้เหี้ย
เหนื่อยจะพูดแล้วแล้วแต่มาเลยป่ะปะพวกเราป่ะ
พี่เอามันมาเล่นเหมือนแบบหนักทีมอะพี่
เออพี่
เออพี่
เอาแรงโกงมาเล่นดีกว่า
เตะแม่งเลยทุกคน
เตะแม่งไปเลยเตะแม่งไปเลย
โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวจบคลิปเท่านี้นะคะรู้สึกว่าจะกู้ไม่กลับเลยจริงๆปล่อยน้องมันไปไป เดี๋ยวไปเล่นกันใหม่ป่ะปะ หัวร้อนเลย